โอ้โห อ้าวนะนี่ว่านี่คือใครเคยคุ้นหน้าแฟนคลับคนไหนบ้างฮะ คนไหนฮะคนไหนเป็นแฟนคลับไปหลายที่เลย
คุณทุกคนเพราะหน้าตาแฟนคลับเหมือนกันเลย
ก็
หน้าเหมือนกันแน่เลยนะทำไมครับจะถามนิดนึงผมสงสัยทำไมเขาว่าคุณเหมือนเป็ดครับ ผมอยากรู้ว่าทำไมถึงต้องทำสัญลักษณ์เป็นเป็ดฮะ
ผมก็สงสัยเหมือนกันครับผมเหมือนเป็ดตรงไหน
เห็นไหมเจ้าตัวก็ยังไม่ยอมรับ
เพราะอะไรนะเพราะอะไรนะ น่ารักเหมือนเป็ด
น่ารักเหมือนเป็ดและเนี่ยทำไมคุณว่าคุณเหมือนแมวเหรอครับ
ทำไมเหมือนแมวทำไมเหมือนแมว
ผมก็ไม่คิดว่ามัน
ทุกวันนี้ก็
เ
แน่นะ
ยังไม่เข้าใจว่าทำไมเหมือนแมว
ดี๋ยว เขาไม่เห็นมีหนวดเลย เขาไม่เห็นมีหนวดเลยแต่จะเหมือนเป็ดเหมือนแมวน่ารักไหม โอ้เห็นไหมล่ะนะ
ไงล่ะ
แล้วมาพูดคุยกันถึงผลงานไม่ดีกว่าว่าตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างมาฝากแฟนคลับซึ่งเยอะขนาดนี้ฮะเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ ใครก่อนดีน้องเต๋าก่อนน้อง
น้องเต๋ากันเลยครับ
เริ่มจากคนที่แก่กว่าก่อนดีกว่า
เฮ้ย แหม เล่นแรงเลยนะเล่นแรงเลยนะ
แก่กว่าแค่เดือนเดียวครับ
โอ้
โอ้โห
ย
นะฮะ
ก็ตอนนี้มีกำลังทำซิงเกิลที่2อยู่นะครับ
ซิงเกิลที่ 2นะครับ
ก็จะได้ฟังกันเร็วๆนี้ แล้วก็จะมีภาพยนตร์นะครับ เรื่องยอดมนุษย์เงินเดือนนะครับ ในวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้นะครับ
จะ
โอ้ยยอดมนุษย์เงินเดือน
ฉายแล้ว
จะเข้าโรงฉายแล้วครับ
ก็ เล่นเป็นอะไรในเรื่องครับบอกนิดหนึ่งได้ไหม
เรื่องนี้เล่นเป็นพนักงานออฟฟิศครับ แต่ผมเป็นเด็กฝึกงาน
ครับ เป็นเด็กฝึกงาน
ที่ไม่ผ่านโปรสักที
อ๋อแบบคือฝึกเท่าไหร่ก็ยังไม่ผ่านโปรไม่ได้เป็นพนักงานประจำสักที
ใช่ ก็เลยเรื่องก็เลยจะเกิดขึ้นจากตรงนี้ว่าทำยังไงผมเนี่ยถึงจะผ่านโปรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ นะคอยติดตามชมได้เลยกับเรื่องมนุษย์เงินเดือน
ครับ
ค่ะรอซิงเกิล
นะกับคุณเต๋า
ยอดมนุษย์เงินเดือนครับ
ต่อไปด้วย
ยอดมนุษย์เงินเดือนนะ
ยอดมนุษย์เงินเดือน
ใช่ครับ
ไอ้ซิงเกิลแรกชื่อเพลงอะไรรู้ป่ะ เดี๋ยวเราถามก่อนเดี๋ยวแฟนคลับตัวจริงต้องรู้
เออ
ชื่อว่าอะไร เพราะเธอคนเดียว
เพราะเธอคนเดียว
ครับ
นะนี่เลยมีผลงานซิงเกิลแรกไปแล้วกำลังจะมีซิงเกิลที่2นะฮะแล้วก็มียอดมนุษย์เงินเดือนคุณ
ครับผม
ค่ะ
Kacha ล่ะจ๊ะมีผลงานอะไรบ้าง
มาดู Kacha กันบ้าง
ตอนนี้นะครับ Kacha ก็กำลังจะมีซิงเกิลที่2เหมือนกัน
โอ้
จะได้ฟังประมาณปลายเดือนกันยายนนี้แน่นอนครับผม
อยากฟังไหม โอ้โห ซิงเกิลแรกชื่อเพลงอะไร โอ้โห เธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นนี่แฟนคลับตัวจริงเลยเนี่ยรู้ทุกเรื่องเลย
ตัวจริงเลยเสียงดังมาก
รู้หมดรู้หมด
นะแล้ว
ด้วยค่ะ
มีคิวมีโปรแกรมที่จะเล่นหนังเล่นละครบ้างไหมครับ
ค่ะ
อ๋อตอนนี้ยังครับผมตอนนี้ขอแบบเต็มที่กับเพลงก่อนดีกว่า
ครับ อ๋อเป็นสิ่งที่เรารักนะกับการประกวด
อ๋อ
AF ด้วยนะฮะแล้วเป็นไงครับสำหรับ
ใช่ค่ะ
AF ปีนี้รุ่นน้องเป็นไงฮะ
เพิ่งจบไปเมื่อวาน
เมื่อวานเพิ่งจบไปเมื่อ
ครับ
นี้
วานครับ
เป็นไงบ้างฮะได้มีการ coaching กันมีการ
ได้แบบว่าบอกแฟนคลับไหมว่าอุ้ยเนี่ยเราเชียร์ตรงนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยเขามีการส่งทอดต่อกันเป็น
นะ
ใช่ไหมฮะ
รุ่นๆใช่ไหม
ก็เหมือนเวทีประกวดนางงามนะครับ
เป็นเพื่อนที่ประกวดนางงามนะ
แต่ละปีแต่ละปีอย่างเงี้ย
เหมือนยังไงคุณ
ฮะ
เหมือนยังไง
ก็ครบวาระไงเราครบวาระ
อ๋อเรา
อ๋อ
แล้วไง
ครบวาระแล้วใช่ไหม
ครบวาระ
ก็คือเราเป็นรุ่นพี่แล้วตอนนี้
ต้องยื่นมงกุฎคืนให้คนต่อไปใช่ไห
อ่าใช ปีนี้แชมป์เป็นผู้หญิง
เออ
อ่
ด้วย
ใช่
โอ้เหมือนปีเดียวที่คุณซานีได้นะเป็นผู้
า
ใช
หญิงเช่นเดียว่กันนะฮะ
ครับ
ค่ะ
โอ้เรียกว่านี่เลยแฟนคลับเยอะจริงๆนะวันนี้เรามีกิจกรรมด้วยนะมีการเล่นเกมด้วยไหมจ๊ะ